สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนีอีกแล้วนะคะ กลับมาอีกครั้งกับคืนนี้ขอนอนด้วย วันนี้ฉันจะไปนอนกับบล็อกเกอร์สาวท่านหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้ชีได้ผันตัวแล้ว เป็นคุณแม่ที่สวยกว่าเดิมผ่องออร่าแบบที่สุด แต่ยังไม่ทิ้งความเซ็กซี่ วันนี้ฉันก็เลยจัดแน่นจัดเต็มเลยค่ะ ชุดวันนี้ต้องเซ็กซี่แข่งเวอร์อะไรแว่นะ ถ้าไหนๆวันนี้จะไปเจอคุณแม่ ตัวยงตัวแซบแล้วเนี่ย แค่ชุดแค่ makeup อย่างเดียวมันไม่เลิศ เราจะต้องผิวเนียนผิวสวยไร้ซึ่งขนจ้ะ วันนี้นะคะน้องแนนก็เลยต้องทำการกำจัดขนค่ะ ด้วยตัวนี้เลยนะคะ Ulike รุ่น Air ทรี นะคะ
นวัตกรรมกำจัดขนจากเกาหลีและจีน
ดีไซน์สวยนะคะ สีม่วงน่ารักปุกปิกมาก เขาใช้เทคโนโลยี ไอ พี แอล นะคะ แล้วแนนชอบตรงที่ว่าตรงเนี้ยของเขาคือเย็น เวลายิงใส่หน้าเราหรือว่าประกบไว้ตรงไหนตรงไหนยังไงเนี่ยนะคะ คือไม่เจ็บไม่ร้อนไม่แสบไม่ปวดไม่มีอาการใดๆเลย คือแบบว่ากำจัดขนเนี่ยได้เลิศแล้วทำเองได้ที่บ้าน ซึ่งไอเทคโนโลยี ไอ พี แอล เนี่ยนะคะ เป็นเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยต่อผิวหนังมากๆ เขาจะกำจัดขนถาวรนะคะ ด้วยคลื่นแสงความเข้มสูง เทคโนโลยี ไอ พี แอล เนี่ยนะคะ ตามคลินิกกำจัดขนต่างๆเนี่ยนะคะ คือใช้กันทั่วเลย แต่นี้จ้ะอยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือแบบรีบๆ อยากจะทำเลยเดี๋ยวนี้ กว่าจะจองกว่าจะนู่นกว่าจะนี่แล้วไหนจะราคาอีกคือสูงเกิน ฉันซื้อมาติดบ้านติดตัวเลยค่ะ Ulike เขามีเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งนะ Sapphire Eye Cooling ก็ช่วยให้ความเย็นนะคะ ขนาดทำอยู่ทำให้ผิวเราไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสบไม่ร้อนนั่นเอง และยังช่วยลดอาการรอยแดงการอักเสบของผิวนะคะ เนี่ยเวลาทำอยู่เนี้ยก็สามารถแบบยิงไปได้เลยแล้วน้องเย็นอย่างเงี้ยก็คือชิวอะนี่แล้วถ้าเกิดสังเกตดีๆนะคะ ตรงตัวหัวเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นทรงแบนก็คือแนบไปกับผิวของเราได้เลย แล้วเวลาเราใช้อ่ะเขาก็จะแนบไปเนี่ยไปกระจำกำจัดขนของเราเนี่ยจนถึงรากเลยค่ะพี่สาว ใช้เครื่อง Ulike นะคะ ยิงเนี่ยต่อเนื่อง สี่ สัปดาห์เห็นผลอย่างชัดเจนเลยนะคะ ตัวขนเนี่ยที่มันเข้มๆดำๆปิ๊ดๆเนี่ยก็จะจางลง แล้ววันไหนเนี่ยที่เรามีทริปหรือว่ามีวันสำคัญที่เราจะต้องไปแล้วแบบต้องโชว์วงแขนเอ่ยหนวดเอ่ยขนนู่นขนนี่ผู้ชายรูปตัวเอ่ยอะไรเอ่ยมันไม่เลิศมันไม่เก๋มันไม่กรุบเนี่ยแกแกก็มีติดบ้านติดช่องไว้เนี่ย Ulike เนี่ยก็ยิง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 แป๊บเดียวเสร็จไม่ต้องไปพึ่งคลินงคลินิกเลย น้ำหนักเบาจับถนัดมือ
เสียบใช้งานง่ายด้วยไฟบ้าน
ข้อดีนะแนนชอบตรงที่ว่าเขาใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวกาย คืออันเนี้ยมันแบบควบคุมอะนึกออกปะแบบไม่ทำร้ายผิวของเรา อันเนี้ยคือเลิศให้ผลลัพธ์นะเหมือนทำที่คลินิกเลยเอาจริงปะว่าง่ายๆนะ เครื่อง Ulike เนี้ยเป็น feel moment แบบ salon at home ขนตรงไหน ยิงตรงนั้นยิงได้หมดกำจัดได้รับเรียบเลยนะจ๊ะบางทีมันจุด private จุดลับอะไรเงี้ยบางทีมันเขินเนาะเราก็สามารถจะแอะแอะแอะแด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 ะเองได้ที่บ้านคุณลดอะแกอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอันนี้คือแนนชอบตรงนี้ว่าเขามีถุงอย่างเงี้ยมาให้ด้วยก็สามารถพกพาไปแบบต่างจังหวัดต่างจังหวัดหรืออะไรไปเครื่องเล็กกระทัดรัดประหยัดพื้นที่นะคะแล้วก็น้ำหนักเบาไปเดี๋ยวไปพาไปดูบล็อกเกอร์คนนี้ดีกว่าล่าสุดของล่าสุดเขาเพิ่งซื้อบ้านใหญ่โตมาก ถึงแล้วค่ะอยู่หน้าบ้านใหญ่โตโมโหลานสุดๆสาวไฮโซท่านหนึ่ง
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคืนนี้ขอนอนด้วย
สวัสดีค่ะ ไม่ให้นอนได้ไหม
เป็นพันธมิตรเลยเหรอ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมามามาเชิญเข้าบ้าน
สวัสดีค่ะพี่แอมค่ะ
เชิญมาค่ะ โอ้โห แต่งตัวเซ็กซี่ขยี้ใจมาก
นี่ ต้องมาสู้แม่นี่แม่แม่ลูกหนึ่งยังแซ่บขนาดนี้ขนาดฉันยังไม่มีลูกไม่มีผัวมันต้องสู้หน่อยอันนี้ให้น้องค่ะน้องถิงถิงฝากหน้าน้องถิงถิงนะคะกุ๊กกุ๊
โอ๊ย ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะอุ้ยน่ารักมาก
ก อ่ะแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนค้นบ้าน
อยากค้นอะไรว่ามา
ทุกจุดแม่บ้านแม่ใหญ่มากใหญ่โตมโหฬาร
นี่เป็นรายการแรกเลยเนี่ยที่มาบ้าน คนแรกเลย
ถ้าไหนเห็นดูหรูหราหมาเห่าหน่อยก็หยิบติดกลับบ้านไปเลย
เอาเหรอ ได้ได้เลยเหรอมีกล้องทุกจุดนะ
ได้เลย
อ่าล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ่าเชิญค่ะ
อ่ะเข้ามาปุ๊บนี่บ้านใหม่จริงนะเก้าองเก้าอี้ยังไม่มี
เขายังไม่มีก็ยังไม่มาไงคือเอาจริงๆว่าเหมือนที่บอกว่าเหมือนเฟอร์นิเจอร์มันยังมาไม่ครบ
เออ อ่าค่ะ
เพราะว่าเพิ่งย้ายเข้ามาจริงๆทุกคนคือแบบอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากนะ
คือกลิ่นใหม่ทุกอย่างใหม่คือฉันเห็นว่าเขาขึ้นทำบุญบ้านปุ๊บฉันมาปั๊บเลย
<laughs> ถูกต้องค่ะเออ
อยากจะมาอยู่ตรงนี้แต่บ้านพี่แอมใหญ่และสวยมากขอถามราคาก่อน
ใช่ ขอบคุณค่ะ ก็ยี่สิบสี่
โอ้ย ขนลุกไฮโซสาวท่านหนึ่งคือบ้านปกติแล้วว่าถ้าเกิดทำมาปุ๊บตอนเราเป็นแบบสมัยยังวัยรุ่นอยู่ยังไม่มีน้องเนี่ย
เออ เออ
ก็ยังจะเป็นของตกแต่งนู่นนี่นั่นโน่น
ใช่
ของ prop ในบ้านพี่แอมเนี่ยตอนนี้หันไปก็คือเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ
นี่จ้ะ อันนี้คือ real มากแบบ real แบบแอบเขินอยู่นะเอาจริงๆ
ทุกอย่างก็คือเป็นของน้องหมดเลย
แบบ ของลูกหมดเลย
ของถิงถิงหมดเลยโดนยึดพื้นที่
ใช่ ถูก คือเอาจริงๆว่าบ้านหลังเนี้ยจริงๆจะไม่ได้ซื้อนะ ถ้าไม่มีลูกก็คือไม่ซื้อบ้าน
อ่ะ ใช่เพราะว่าแม่อยู่คอนโดนั้นก็คือแบบ
สะดวกกว่า
เออแต่พอมาอยู่บ้านเป็นยังไง feeling ต่างไหมแม่
ก็ต่างนะ เพราะว่ามันสามชั้นมันก็เลยเดินเหนื่อย
ปกติคอนโดเราขึ้นไปปุ๊บเราก็ถึงห้องเราเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันสะดวกกว่า แต่ว่าอยู่บ้านมันก็จะได้อีก feel นึง คือแบบเราก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนคอนโดอ่ะอืม
อ่ามันก็เป็นแบบ ครอบครัวไปเลยอะไรเลยเออ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ดีนี่ชอบแล้วนี่ปกติชอบชอบอยู่บ้านหรือชอบอยู่ยังไง
ตอนแรกอะอยากอยู่คอนโดมากแล้วพอไปใช้ชีวิตอยู่คอนโดอึดอัดเพราะหนูอยู่บ้านมาตั้งแต่เด็กไงแล้วพอไปอยู่คอนโดอยู่ประมาณเดือนนึงก็คือกลับบ้านเลย
อื ม เออเออ
มันเงียบเกินมันเหงาอะ
มันเหงาชอบชอบอยู่หลายๆคน
อยู่หลายๆคนเพราะว่าเราเป็นลูกหลานคนจีนอะเดินลงมาคนชุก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 ยังไปหมดแล้วไง
เข้าใจแต่เนี้ยแหละบ้านอ่ะข้างล่างมันก็จะมีประมาณนี้ทุกคนคือยังจัดของไม่ครบแต่ว่าถ้าเกิดจัดครบเดี๋ยวจะเชิญคุณแนนแบบมานั่งชิลๆแบบมานั่งแบบจิบวงจิบไวน์อะไรอย่างงี้
มาใหม่ ได้อุ้ยเลิศชอบคำนี้ค่ะจิบหวาน อุ้ยดูดิดูดิดูดิบ้านพี่แอมสามชั้นนะจ๊ะ
สามชั้นคือเดินกันแบบสนุกสนานบอกเลยเป็นไงดีไหม
ใหญ่โตโมโหลานมากแม่
ให้ดูเป็น walk-in closet อันนี้คือมาคนแรกเลยนะคือเพื่อนมากันแล้วแต่ว่าเพื่อนแบบไม่ได้ถ่ายอะไรกันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะของยังไม่ได้จัดนะคะ
อุ้ย walk-in closet ของจริงอุ้ย walk-in closet สวยอะแม่
ดีไหม
เลิศอะ หลังจากดู walk-in closet แล้วขออนุญาตเข้าห้องนอนนะคะพี่อาร์ม
เชิญค่ะเข้าห้องนอนคนแรกเดี๋ยวฉันจะพาไปดูเตียงเด็กเออไม่ใช่ไม่ใช่เตียงฉันนี่แหละมาจ้ะมาจ้ะ
เอา <laughs> ให้หนูนอนบนเตียงเด็กเหรออุ้ยห้องน่ารักมาก
เออนี่ เป็นห้องนอนซึ่ง
ถ้าแต่ก่อนเป็นบล็อกเกอร์สาวตรงนี้จะเป็น
เป็นแบบ walk in closet ก็คือเป็นแบบชุดเปรี้ยวๆของแม่ชุดนอนไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็คือนี่จ้ะเชิญจ้ะ
ถิงถิงคอง
ทิ้งทิ้งเอาไปแล้วจ้ะแล้วก็คือ
ของทุกอย่างขวดนมขวดนมทุกอย่างเครื่องล้างโน่นนี่นั่นโน่น
ไม่มีนะจ๊ะชุดนอนไม่ได้นอนมีแต่ของลูกทั้งนั้นแหละทุกคนก็เป็นประมาณนี้ห้องนอนแล้วก็จะมีโซนเนี้ยจะเป็นโซนแบบก็จะบิวสำหรับลูกเหมือนกันแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำฉันก็คือแบบทำไฟโดยเฉพาะเวลาไลฟ์เลยทุกคนอะจริงทำแสนกว่าบาทสองห้อง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย ฮะ
เฉพาะห้องน้ำเว้ย
แล้วจะไลฟ์กันจะอยู่ในห้องน้ำเหรอแม่อู้
ก็คือฉันแบบ
ก็คือจึ้งเลย
ใช่เพราะว่าแบบเวลาไลฟ์ใช่ป่ะเราก็เอออยากได้ไฟที่มันแบบเออโอ้ ก็คือแบบเนี่ยเอออันเนี้ยดีแล้วก็จะมีอีกห้องนึงเป็นห้อง closet ใช่ไหม walk-in closet อันนั้นก็คือจะทำไฟเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นไฟคนละแบบคนละสีเออ
อ่ะค่ะ อ่าเลิศเกินวงแขนขาวสะอาดเนียนตัว
เออเธอใช้อะไรทำไมทำทำไมวงแขนขาว
ก่อนมาเจอแม่หนูยิงเลเซอร์สุดๆนะจ๊ะด้วยเครื่อง
หรอ
Ulike ไอ พี แอล คือเลิศมากแม่
มันเป็นมันเป็นเครื่องยังไงอ่ะ
คือเลิศเกินเดี๋ยวจะต้องไปนั่งเมากันไป
อ่ะหรออ่ะแปลแปลแปลไปนั่งเมาไปนั่ง
แต่ว่าก่อนจะขึ้นเตียงแม่ก่อนจะนอนกับแม่คืนนี้เดี๋ยวจะช่วยน้องเลี้ยงน้องถิงถิง <laughs> ขอเปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าชุดนี้มันจะยั่วเกิน
เมื่อก่อนอ่ะก็คือจะใส่ชุดนอนไม่ได้นอนนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือชุดตุ๊กตาต้องมาหนึ่งแล้วเอาตุ๊กตา <laughs> ชุดตุ๊กตาให้แนนใส่เดี๋ยวมาดูกันว่าแนนใส่ตุ๊กตาแล้วจะเป็นยังไงไปจ้ะ
เข้าสู่ช่วงเสือกแล้วแม่ <laughs> ชื่อแบบตรงๆเลยเสือกเลยอะไรเลยไม่อ้อมค้อม
คนอยากรู้อะไรหรือแนนอยากรู้
หนูอยากรู้คำถามแรกนะคะครั้งแรกแม่เจอหนูแม่รู้สึกยังไงแล้วเดี๋ยวหนูจะมาเล่าว่าหนูรู้สึกยังไงเจอแม่เราเจอครั้งแรกตอนไหนนึกก่อน
ฉันจำไม่ได้อะว่าเจอตอนไหน
หนูเอางี้ที่หนูจำได้แบบความทรงจำที่เจอแล้วคุยเมามอยอยู่ด้วยกันงานพี่รักที่เราไปภูเก็ตด้วยกัน
อืม เออ อ๋อแต่ว่าแต่ว่าฉันจำได้ว่าเจอแนนครั้งแรกก็คือรู้สึกโหสวยว่ะคือสวยกว่าในวิดีโอเข้าใจปะทั้งนั้นทั้งแนนก็คือสวยกว่าในวิดีโอแล้วก็คือนางจะแบบหุ่นดีจะผอมอะไรเงี้ยก็แบบโอ้สวยเป็นคนสวยอะ
ในเอา โอ้ยแม่ขอบคุณค่ะไม่ก็จะบอกว่าเจอพี่แอมครั้งแรกอะไปเราไปออกอีเวนต์กันที่ภูเก็ต่แล้วก็มีโอกาสได้ปาร์ตี้กันนู่นนี่นั่นก็เลยพูดว่าอุ๊ยพี่แอมแซ่บสมชื่อจริงๆด้วย
เออ ใช
<laughs> อีเจเขาเปิดไวน์เอยอะไรเอยมามามาแล้วหมดหรอไวน์หมดหรอมาแม่เองแม่จ่ายเองโลกอย่างงี้ก็แบบอุ๊ยเลิศเกินแม่แบบอลังการมากจำแล้วมาใช้ทุกวันนี้
อ่ะเหรอตายแล้ว
เออ
สอนให้น้องเป็นคนดีตายแล้ว เออ
แล้วก็มาถึงคำถามที่สองคำถามนี้จะต้องขอถามแม่
ว่าไงคะ
อัปเดตหัวใจหน่อยเราเลิกใกล้ๆกันเลยนะแม่อาจจะเลิกก่อนหนูแป๊บหนึ่ง
เออแต่นี่ปล่อยใจก่อน
ใช่แม่อาจจะเลิกก่อนแต่แม่ยังไม่ได้ออกมาพูด
ใช่ใช่ใช่ฉันก็แบบเก็บเงียบ
แต่ว่าหนูก็ปล่อยเลยบอกเลยประกาศตนเลยนี่ประกาศมาปีกว่ายังไม่มีใครเลยเนี่ยงง
ดีแล้ว ถ้าบางทีมีแล้วก็ทุกข์ก็อย่ามีเลยใช่ไหม
อุ๊ยคือบางเวลาเราเหนื่อยมากเรานู่นนี่นั่นมากเราแค่ต้องการแบบ
อืม support คน support อืม
ถามหน่อยคำเดียวง่ายๆสั้นๆแต่มันไม่มี
เออ แต่เอาจริงๆนี่ว่าถ้าแบบมีแล้วทุกข์อ่ะก็อย่ามีดีกว่าแต่ถ้าแบบอยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขกว่าก็อยู่กับเพื่อนเออ
อืม ก็จริงอันนี้ก็ถูกแล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะ
จริง ก็ดี happy ดีมีลูกแล้วคือแฟนก็เป็นคนน่ารักก็คือแบบดูแลก็คือคุณแนนก็เห็นแล้วเหมือนเหมือนทิงทิงไหม
อืม เขินเกินเหมือนถิงๆมากเหมือน copy paste เหมือนมากค่ะอัปเดตหัวใจไปแล้วแต่ว่าต้องถามเรื่องนี้เพราะว่าชีก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะกว่าจะเป็นแอมมี่กิติยาเออเคยเจอรักครั้งไหนเจ็บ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 จนจำไม่ลืมเลยเนี่ย
เออ <laughs> แอมว่าความรักอะเวลาเรามีแฟนอะมันก็จะมีความเจ็บที่ต่างกันถูกถูกต้องปะแต่มันมีครั้งหนึ่งเว้ยอันเนี้ยช็อตที่เจ็บแล้วก็ตลกด้วย
เออ อะยังไง
เออคือฉันอะคุยกับผู้ชายคนนึงแล้วก็แบบไปกินคงกินข้าวกันอะไรอย่างงี้นะก็ไม่ได้อะไรหรอกแล้วพอประเด็นอยู่ดีๆก็มีผู้หญิง ดี เอ็ม มาเธอคุยกับคนนี้อยู่หรออะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบเออ add ไลน์คุยกันสรุป <laughs> ผู้หญิงคนนั้นดึงฉันเข้าไปในกลุ่มจ้ะ
รวมสาม
ไม่รวมห้าค่ะผู้หญิงอีกห้าคนค่ะและประเด็นคือผู้หญิงที่อยู่ในกลุ่มนั้นคือน้ำหนักแบบแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยกว่าแล้วเขาก็ถามฉันว่าทำไมฉันแบบไปคุยกับผู้ชายคนนี้ได้ผู้ชายคนนี้ก็คือชอบผู้สาวแบบสาวอวบอั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วทำไมเราหลุดมา
แล้วก็คือความโป๊ะแตกคือสมมติผู้ชายอ่ะส่งข้อความหาฉันว่าแบบไปกินข้าวกันไหมหรือแบบคิดถึงอะไรเงี้ยตอนทุ่มหนึ่งก็ส่งหาผู้หญิงคนอื่นว่าแบบคิดถึงตอนแบบหนึ่งทุ่มหนึ่งนาทีหนึ่งทุ่มสองนาที
เออ ก็คือกดแชร์
ใช่จ้ะห้าคนแล้วผู้หญิงทุกคนก็คืออึ้งว่าแบบเอ้ยทำไมฉันแบบหลุดมาคนเดียววะ
หลุด หลุดเออแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้
เออ แล้วแบบฉันก็คือทั้งขำทั้งแบบเศร้าว่าแบบเฮ้ยทำไมเธอทำกับฉันได้วะฉันอุตส่าห์แบบคุยกับเธอจริงใจอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้แบบขำๆนะทุกคนมันผ่านมานานแล้ว
เออ อ่ะแล้วแล้วมันจบไง
มีผู้หญิงในกลุ่มเนี้ยนะคะก็คือแบบเหมือนไปเจอผู้ชายแหละแล้วก็คือไปที่ห้องเขา
อืม
เอาแปรงสีฟันอะไปขัดส้วม
แล้วแก้เผ็ด ไปวันขัดส้วมเพื่อให้เขามาแปรงปาก
แล้วคือทุกคนในกลุ่มก็คือรู้ไงแต่ก็คือแบบแต่นี่ก็ไม่ได้คุยแล้วไม่ได้อะไรแล้วไงแต่คือฟังแล้วก็ขำ
อ๋อก็คือพอเรารู้คนเราก็ถอยเฟดออกมาเลย
เออใช่ไม่ไม่ก็ไม่คุยแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากสานต่อว่าน่ากลัวเออ
เออก็น่ากลัวจริง
แต่อันเนี้ยขำนะอันเนี้ยขำขำขำเออ
ขำนะก็ตลกอยู่เออเอาอย่างนี้แม่แซ่บสวงขนาดนี้เซ็กส์เป็นยังไงบ้าง
เซ็กเป็นยังไงหรอ
เอางี้เอาเอาเซ็กที่ไม่รู้ลืมก่อน
เซ็กที่ไม่รู้ลืมมันมันจะดีหรอเราก็มีลูกแล้วนะแต่ว่าจริงๆอ่ะแซ่บไม่แซ่บก็คือลูกหนึ่งแล้วอ่ะ
เออ โอเคจบชีตอบให้ละชีมัดตึงให้ละ
มาตึงมาตึงมาตึง
เออ แม่ คำถามนี้ต้องถามทุกคน
คือ
เรื่องที่สุดในชีวิตที่จำไม่ลืมแล้วก็คือรู้สึกว่าเอามาเป็นบทเรียนได้เลยอ่ะมันคือเรื่องอะไร
อันเนี้ยประมาณมัธยมเออเคยกินยาฆ่าตัวตาย
ค่ะ อุ้ย
เอออันเนี้ยอันเนี้ยเคยกินยาฆ่าตัวตายเพราะว่ารู้สึกว่าแบบแม่ไม่รักรู้สึกว่าแบบมีปัญหารู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเอาตรงๆไหมทุกคนว่าแอมคิดว่าทุกคนมันมีปัญหาต่างกันแล้วบางทีอะด้วยความที่เราอะยังเป็นเด็กแล้วเราอาจจะมีความกลั่นกรองที่มันไม่ดีอะ
อ๋อ อืม อืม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 
เราก็รู้สึกไปเองว่าแบบแม่ไม่รักแต่จริงๆอะแม่เขาก็คือรักเราบางเวลาเขาอาจจะไม่สามารถแสดงความรักได้เหมือนพ่อแม่คนอื่นอะไรเงี้ยเราก็เลยมาตีความว่าแบบเอออันนี้แม่ไม่รักนะอะไรเงี้ยก็เลยนั่นแหละเคยกินยาฆ่าตัวตายแต่ล้างท้องทันถ้าเกิดว่าล้างท้องไม่ทันไปช้าสิบนาทีก็คือไปแล้วจ้ะบางทีอะเราอะคิดน้อยไปแล้วบางทีอะเราไม่รู้ว่าผู้ใหญ่เขาพูดอะไรหรือคิดอะไรอะเราไม่รู้จริงๆว่าความหมายของเขาคืออะไรแบบน้องๆที่ดูอยู่บางทีอาจจะทะเลาะกับพ่อกับแม่หรือแบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ โอ้ อืม อืม อ่า ทะเลาะกับแฟนน้อยใจอีกอะไรอีก
ใช่ให้รักตัวเองมากๆแล้วก็อย่าอย่าอย่าทำแบบพี่ๆทำ
เออแม่ขอถามหน่อยว่าชีวิตต่างไหมมีลูกกับไม่มีลูก
ต่างมาก <laughs> ชีวิตคือตอนที่ไม่มีลูกเนี่ยก็คือแบบอยากออกไปไหนก็ออกอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้ว่าแบบฉันเป็นคนแบบถ้าฉันทำงานเครียดเป็นคนชอบทำงานแล้วเวลาเครียดเนี่ยก็คือจะออกไปเจอเพื่อนและไป
เออเออเออ
hang out อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอเรามีลูกเนี่ยกลายเป็นว่าเราต้องเอาลูกเป็น priority ที่หนึ่งคือเขาจะต้องมาที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตัดสิ่งที่แบบไม่จำเป็นออกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ เอางี้พี่อาร์มคือพี่อาร์มมาอยู่ในวงการบล็อกเกอร์อินฟลูเอนเซอร์มานานมาก
นานมาก
แต่ว่าอยากจะบอกว่าแม่เคยเจอดราม่าอะไรบ้าง
คือเจอดราม่าเยอะอะทั้งเรื่องเสียงว่าแบบเอ้ยทำไมเสียงแหลมจังแล้วก็แบบว่าเออแล้วฉันก็เคยโดนดราม่าที่ฉันใช้ cushion high-end แบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วก็ฉันก็คือใช้ปกติแต่ฉันใช้แล้วหน้ามันไง
เออ
ก็คือบอกกับคนดูตรงๆว่าใช้แล้วหน้ามัน
เออเออ
แล้วฉันก็โดนดราม่าว่าฉันใช้ไม่เป็นหรือเปล่าแบบแล้วไม่ได้โดนด่าธรรมดาแล้วก็มีแบบดราม่าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเคยโดนดราม่าใน Twitter ก็หาว่าแบบเป็นเด็กเสียบ้างมีผู้ชายเลี้ยงบ้างแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกวันนี้ค่ะเลี้ยงตัวเองบ้านก็คือซื้อเองรถก็คือซื้อเองก็คือไม่มีอะไรนะเออ
เอ้า เออ เออเออ งงข้อมูลมาจากไหนงงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆนะทุกคนคือต่างคนอะต่างแบบมีเอกลักษณ์ต่างกันไปเอออันไหนเราชอบเราก็ดูเราก็คลิกไลค์เป็นกำลังใจให้แต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านเออง่ายสุด
ไป ต่างกันไป เออก็จริงก็จริงก็จริง
โอ้ยแต่ดีใจนะวันนี้ที่แนนมารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีคนมาเที่ยวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้แอบเห็นว่าแบบเมื่อกี้พูดเรื่องขนอะไรยังไง
อ๋อ
มันยังไงมันยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังซิฉันอยากรู้
แม่ คือจะบอกว่าแบบพอจะมาเจอพี่แอมอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าตอนไม่ท้องคือสวยมากเซ็กซี่คือยี่หัวใจพอท้องอ่ะเหมือนออร่าแบบออร่าแม่แม่แบบมันแบบมันเปล่งประกายมากงงมากคือพี่แอมคือออร่าบังเกิดเออแล้วพอหลังคลอดงงมากนี่คือคนคลอดลูกเหรอฉันบุบบับกว่าฉันแบบเนื้อเนื้อกว่าอะไรกว่า
ฮอร์โมนฮอร์โมน ฉันไม่เป็นไรเลยจ้ะเออ อุ๊ย นี่ก็แซบนี่ก็แซบเออ
เออ ก็เลยแบบว่าวันนี้มาเจอพี่แอมนี่งัดไม้เด็ดตัวฉันต้องเนียนผิวออร่าสู้หนูก็เลยเลเซอร์มา
อืม
ทำที่บ้านนะแม่เลิศมากหนูใช้
เป็นยังไงตัวไหน
Ulike รุ่น Air ทีแม่สีม่วงน่ารักมากแล้วนางมีแบบ
อืม
feeling แบบเย็นไงคือประคบหน้าปุ๊บแล้วก็ยิงยิงได้หรือจะยิงน้องสาวเราก็ได้เย็น
เออแต่ดีนะคือคือเอาตรงๆว่าปกติอะถ้าเราไปทำแบบตามคลินิกมันจะแพงเนาะอันนี้ก็คือซื้อเครื่องยังจบ
ใช่ ซื้อเครื่องที่บ้านเลยราคาน่ารักด้วยราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าถ้าเกิดใครดูตอนนี้ เดี๋ยวนะให้ส่วนลดนี่ตามด้านล่างนี้เลย ก็ไปกรอกไปใช้ค้นหรือใดๆก็เป็นส่วนลดไปเธอ
เออ
จะบอกว่าแม่ปกติเราซื้อคอร์สก็หมื่นกว่าแล้วเนาะ
ใช่เฮ้ยแต่ว่าเครื่องเลเซอร์ส่วนใหญ่อะจะราคาสามหมื่นนะสามหมื่นสองหมื่นแต่อันเนี้ยหมื่นกว่าบาทเองอะ
หมื่นกว่าบาท แล้วคืออันเนี้ยใช้ได้อยู่ที่บ้านได้
ถูกนะอืม
แล้วแบบเวลาเราซื้อคอร์สอะต่อให้แบบเป็นหลักหมื่นใช่ปะใช้ได้คนเดียวนะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
แต่อันนี้คือแม่ก็ใช้น้องก็ใช้พี่นายก็ใช้ใครก็ใช้คือแบบผัดกันยิงได้อะไรได้ทำความสะอาดง่ายรักษาง่าย
อืม
พกพาง่ายอีก
เออน่าลองนะเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปนี้เดี๋ยวต้องไปขอแนนลองหน่อยนะว่าแบบเป็นไง
เออได้อยู่เดี๋ยวพกมาให้แม่ลองเผื่อแม่ยิงไปยิงมาน้องถิงถิงมีอีกเออ
<laughs> พักก่อน
เพราะว่ารูปรูปอยู่ดีๆมันแบบมันมาเลยไงเออเอางี้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นกับน้องถิงถิงก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะนอนกับคุณแม่ฝากท้องเย็นนี้กับแม่ด้วยหลายอย่างอ่ะเป็นลูกอีกคนหนึ่งของแม่แอมนะคะไปแล้วใครอยากให้แนนไปนอนกับใครอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้เลยค่ะ
subscribe แล้วก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ